มากี่ตัว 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 อ้าว ชายกลางกับชายเล็กนี่นา ชายกลางกับชายเล็กนี่นา ถึงอกแล้ว โอ้ย หายใจหน่อย หายใจหน่อย เดี๋ยว เจ็บ โอ้ย เจ็บ ฉันเจ็บ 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 โอ้ย ตาย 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 โอ้ย ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ
เมื่อกี้มันน้ำลายควัด
โอ้ย บุ้งกี๋มันอร่อยมากเหรอ
มันอยากกินเลย
เอา อุ๊บ อุ๊บ โอ้ย ตายแล้ว อ่ะ ชายเล็ก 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 ชายเล็กกินเป็นไหม อุ้ย โอ้โห งับมือฟังเลยไอ้ชายกลางอ่ะ โอ้โห แอดเจ็บ
ดูอ้วนนั่งแปะเลย
โอ้ย มันรุนแรงเกินไป อุ้ย จะกระโดดขึ้นมาเลย
มันจะนิสัยเสีย อย่าให้มันก็ยัง
อย่าขู่กัน อุ้ย น่าเห็นไหม
จะเสียนิสัยสัตว์นี่
อันนี้ก็หน่อมแนมอ่อมแอมอยู่นี่แหละ โอ้ย ชายกลาง โอ้โห ดู ใช้คำว่าสวบได้เลยนะ แต๊กอะ แต๊ก เก่ง
นั่ง
ชายกลาง เธอดื้อมาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เธอสวดลวดมาก เออ
ผู้ใหญ่บ้านรู้ตัวกัน
เมื่อคืนทำอะไร เมื่อคืนอะไรไม่รู้
น่าจะขโมยหรืออะไรรู้ตัวแล้ว
อึ๊บปู โดนแน่ฮับปูเด็ก เด็ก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 ทำไมวันนี้มาเฟียไม่มา ทำไมวันนี้มาเฟียไม่มาหรอ ทำไมวันนี้มาเฟียไม่มาวะ กินอาหารอันนี้ไหม อาหารซองไหม กินไหม เดี๋ยวไปเอาอาหารซองมาแป๊บนึงนะ แป๊บนึง อาหารบ้านๆ ข้าวคลุกอาหารซอง รอ คลุกให้แป๊บเดียว แป๊บเดียว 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 แป๊บ ไม่ใช่แค่น้องแล้ว โอ้ย ไม่ใช่แค่น้องแล้ว พี่มันก็วุ่นวายแล้ว คลุกแป๊บ ไม่กัดหรอกเฟิร์นนี่แหละเหยียบเท้ามัน ตังตังดูดิตังตังอ่ะตังตังจะกินกับน้องไม่ได้นะลูกตังอย่าทำน้อง อย่าทำน้องอย่าทำน้อง ตังตังอย่าทำน้อง เดี๋ยวของตังตังอยู่นู่น เฮ้ยสองคนนี้ก็หยอกกันอยู่นั่นแหละ ตังไม่ได้เลย ตังตังมันจะกินกับน้องอ่ะ เฮ้ย ตังอย่าทำ เดี๋ยว ขอให้กินก่อนนะต้องเพราะว่าต้องขวางตังตังออก ตัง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  ให้น้องกินให้น้องกิน ให้น้องกิน อย่าแย่งกัน ฮึบฮึบฮึบ เกลี้ยง แป๊บเดียว ไปตังตังไปกินของตังตังไปเฟิร์นเอาให้มาตังตังมาลูกมา ตัง ตัง บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเอาให้พี่ตังตังกินก่อนบ๊ายบาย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  บ๊ายบายบ๊ายบาย